วัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาข้อมูลซึ่งกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาได้เผยแพร่สิทธิรักษาพยาบาลของข้าราชการ กรณีที่ข้าราชการเจ็บป่วยฉุกเฉิน สามารถที่จะเข้าโรงพยาบาลของเอกชนได้หรือไม่ และสามารถที่จะเบิกค่าใช้จ่ายอะไรได้บ้าง เรามาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจคำว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินกันก่อนคำว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นสามระดับด้วยกัน โดยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หรือว่าสพช เขาแบ่งเป็นสามระดับอย่างไรบ้าง ก็คือผู้ป่วยสีแดง สีแดงก็คือผู้ป่วยที่ฉุกเฉินวิกฤต สองก็คือสีเหลือง สีเหลืองคือผู้ป่วยฉุกเฉินเร่งด่วน และสามสีเขียวก็คือผู้ป่วยฉุกเฉินที่ไม่รุนแรง เพราะฉะนั้นคำว่าป่วยฉุกเฉินเขาแบ่งออกเป็นสามระดับ ก็คือสีแดง สีเหลือง และสีเขียวนะครับ อ่า ต่อมานะครับ กรณี กรณีที่เป็นสีแดง ก็คือผู้ที่ป่วยฉุกเฉินวิกฤตเนี่ย หากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าหากเกินเนี่ยนะครับ ถ้าหากเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป แต่ว่ายังไม่พ้นวิกฤต ยังไม่พ้นวิกฤตนะครับ เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปแล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะย้ายไปโรงพยาบาลของรัฐได้ด้วย ท่านก็สามารถที่จะเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆ เหล่านี้นะครับ เช่น ค่ารักษาพยาบาล จะเบิกได้ครึ่งหนึ่งเท่าที่จ่ายไปจริงนะครับ หมายถึงว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ หมายถึงว่าเป็นผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินนะครับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกเข้าโรงพยาบาลเอกชนท่านไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปแล้ว แต่ว่ายังไม่พ้นวิกฤต ตรงนี้เบิกได้นะครับ ค่ารักษาพยาบาลครึ่ง ครึ่งหนึ่งของที่ท่านจ่ายไปจริงนะครับ ค่าห้องค่าอาหารในอัตราของทางราชการเบิกได้เลยนะครับ แล้วก็เบิกค่าอวัยวะเทียม อุปกรณ์ในการบำบัดรักษาโรคในอัตราของทางราชการ ถ้าเกินนั้นท่านก็ต้องเบิกจ่ายเพิ่มเองนะครับ ถ้าเป็นค่าห้องค่าอาหาร ค่าอวัยวะเทียม อุปกรณ์ในการบำบัดรักษาโรคเนี่ย เบิกได้ตามอัตราของข้าราชการ แต่ถ้าเกินนั้นเราต้องจ่ายเองนะครับ อันนี้ในส่วนของผู้ป่วยสีแดงนะครับ ต่อมานะครับ กรณียังอยู่ในผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตนะครับ ถ้าถ้าเราพ้นจาก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปแล้ว และก็พ้นวิกฤตแล้วด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะเบิกได้ดังนี้นะครับ เบิกได้ครึ่งหนึ่งของเงิน อ่า หมายถึงว่า พ้นวิกฤตแล้ว แต่ว่า ไม่มีเตียงที่โรงพยาบาลของรัฐที่จะรับเราเนี่ยย้ายไปอยู่โรงพยาบาลของรัฐนะครับ เรายังต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนอยู่นะครับ พ้นวิกฤตแล้ว โดยปกติเนี่ยพ้นวิกฤตแล้วเราจะต้องย้ายไป โรงพยาบาลของรัฐนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าพ้นวิกฤตแล้วเนี่ย ยังย้ายไปไม่ได้ เพราะว่าโรงพยาบาลของรัฐ ไม่มีเตียง ไม่สามารถจะรับย้ายไปรักษาต่อได้เนี่ยนะครับ เบิกอะไรได้บ้างตรงนี้ ก็จะเบิกได้ครึ่งหนึ่งของเงินที่จ่ายไปจริง แต่ไม่เกิน แปดพัน บาท เบิกค่าห้องค่าอาหารในอัตราของทางราชการได้ เบิกค่าอวัยวะเทียม อุปกรณ์ในการบำบัดรักษาโรคในอัตราของทางราชการได้นะครับ ตรงนี้พ้นวิกฤตแล้วแต่ว่าไม่มีเตียงที่จะย้ายไปโรงพยาบาลของรัฐบาลนะครับ หากว่าเราพ้นวิกฤตแล้ว แล้วเราเนี่ยสามารถย้ายไปได้ เขามีเตียงรองรับ แต่ว่า เราปฏิเสธนะครับ ผู้ป่วยปฏิเสธการย้าย ย้ายได้มีเตียงรองรับแล้วนะครับ แต่ปฏิเสธ ตรงนี้เนี่ยท่านต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น หลังจากพ้นภาวะวิกฤตของตนเองทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นผู้ป่วย ถ้าเราเป็นผู้ป่วยในกลุ่มสีเหลือง และกลุ่มสีกลุ่มสีเขียวนะครับ สีเหลืองก็คือฉุกเฉินเร่งด่วน และก็สีเขียวก็คือผู้ป่วยฉุกเฉินที่ไม่รุนแรงนะครับ ก็จะเบิกได้ตามอัตราดังนี้นะครับ ถ้าเราไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนนะครับ อัตรา ของทางราชการได้ครึ่งหนึ่งของเงินที่จ่ายจริงไปนะครับ แต่ว่าไม่เกิน แปดพัน เบิกค่าห้องค่าอาหารในอัตราราชการได้ เบิกค่าอวัยวะเทียมอุปกรณ์ในการบำบัดรักษาโรคในอัตราของราชการได้นะครับ โดยการเบิกเนี่ยนะครับ ให้ท่านนำเอาใบเสร็จ ใบประเมินผลคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉิน มายื่นเบิกเงินกับทางส่วนราชการต้นสังกัดในภายหลังนะครับ จ่ายเงินไปก่อนนะครับ ทั้งนี้การเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลกรณีฉุกเฉินเนี่ย ไม่รวมการนัดมาตรวจรักษานะครับ ไม่รวมการนัดมาทำหัตถการตรงนี้ไม่นับรวมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การป่วยฉุกเฉิน นะครับ การป่วยฉุกเฉินของข้าราชการนะครับ สามารถเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้ นะครับ โดยท่านจะต้องเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินในสามกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือสีแดง สีแดงฉุกเฉินวิกฤต สีเหลืองฉุกเฉินเร่งด่วน และสีเขียว สีเขียวนะครับ ฉุกเฉิน แต่ว่าไม่รุนแรงนะครับ